เอาเรื่องไหนดีอ่ะ
เยอะมาก
มันเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ของแม่นี่เยอะ
เอาเรื่องตอนนี้ก็ได้ค่ะ
เป็นหลัก
มีคนมายืนต้อนรับดีเนาะ
ใช่ไม่อาจจะไม่มีใครมาเยี่ยมเขานานแล้ว
หัวโล้น ใส่ชุดเสื้อคอกลมกระดุมหน้าเสื้อบางๆชุดนักโทษค่ะ เท่าที่รู้สึก ได้คือไม่น่าจะ ตายปกติ โดนทำร้ายร่างกาย แล้วก็เสียชีวิตเมื่อกี้ที่เห็นไม่ต่ำกว่า4แล้ว พอเถอะ
จริงๆแล้วน่าจะเอาเรื่อง
อยากกลับบ้าน
ฟังแล้วน่าจะเอาเรื่องเก่าดีกว่า
อ่ะลองเล่าสักเรื่องหนึ่งก็ได้ค่ะ
เนี่ยดูดิ ขึ้นมาอย่างนี้เลยอะนะคะโหเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วอะเนาะแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายละครเรื่องแรกๆเลยอะค่ะเป็นละคร เรื่องผีของครูเหม แล้วด้วยสถานที่เนี่ยเป็นบ้านที่ยกใต้ถุนสูงอะค่ะแล้วก็เราก็เดินเข้าไปแล้วก็น่าจะเป็นบ้านประมาณนี้เพราะติดต่อทีมงานไม่ได้บุ๋มก็เลยเจอคุณยายแกก็นั่งตรงหัวบันไดบ้านแล้วเราก็ถามว่ายายคะบ้านหลังนี้ที่ใช้ถ่ายทำใช่ไหมคะ แกก็บอกว่าเนี่ยนอนกันอยู่ข้างในบุ๋มก็เดินขึ้นบันไดแล้วก็ผ่านตัวแกเข้าไปก็เห็นทีมงานนอนกันเต็มไปหมด และทีมงานก็สลึมสลือมาบอกว่าเดี๋ยวคุณบุ๋มพักห้องด้านในเลยได้เลยนะครับบุ๋มก็เดินผ่านทีมงานเข้าไปห้องด้านในแล้วก็เป็นตู้แล้วก็มีรูปขาวดำซึ่งเป็นรูปคุณยายเมื่อกี้อยู่บนตู้ คุณยายตายแล้วค่ะ เท่าที่รู้ก็คือคุณยายเสียชีวิตมานานแล้วแล้วก็ เนื่องจาก ดุมากและเฮี้ยนมากขนาดเจ้าของบ้านไม่สามารถอยู่ได้ลูกหลานไม่สามารถอยู่ได้ก็ต้องจ้างคนมาอยู่พอจ้างคนมาอยู่เขาก็ไม่กล้าอยู่บนบ้าน ไม่กล้าอยู่บนบ้านแล้วผลปรากฏว่า ทำให้คนที่เฝ้าบ้านเนี่ยจะต้อง นอนกางมุ้งอยู่ใต้ถุนบ้านเท่านั้นค่ะ
แต่เขาไม่เคยมาทำแบบอะไรแบบว่าทำร้ายหรือทำอะไรขนาดนั้น
หนักสุดเหรอไปเป็นพิธีกรงานรำลึกสึนามิอ่ะมันฝนตกพรำๆตลอดเวลาเลยอะค่ะแล้วเราขึ้นไปบนเวทีคิดดูเวทีน้ำท่วมเลยอะมันฝนตกขนาดนั้นอะ เราลงมาเราก็เลยต้องถอดสูทออกใช่ไหมคะเพราะว่ามันเปียกหนักมากบุ๋มพอถอดสูทออกก็จะเห็นรอยนิ้วแบบ5 นิ้วอยู่บนต้นแขนอย่างเงี้ยซึ่งแบบทีมงานทุกคนก็ตกใจหมดเพราะว่าก่อนขึ้นไปมันยังไม่มีรอย มันเป็นรอยนิ้ว5 นิ้วกำอยู่รอบแขนเงี้ยค่ะเหมือนกับเขามาบอกว่าเขาทรมานอยู่ที่นี่นะ ซึ่งอย่างเงี้ยบุ๋มจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนกับเนาะมันเบียดเบียนเราเนาะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นหนูหนูด่าค่ะเพื่อนไปกับหนูนี่ไม่เคยเจอผีเลยนะคะ
มันเหมือน ไม่รู้ ด่าไม่ถูก ก็แกด่าเขาหมดนั่นแหละคือมายืนก็เดี๋ยวเราก็ทำบุญให้แล้วว่านี่คือเหตุผลมั้งคะที่หลังๆคุณจะเห็นบุญทำบุญเยอะมาก คือนี่คือพระเอกล่าสุดนะคะ
ภาษี
ส่องผี
หนังผี
นางผีโดยปกติแล้วไม่เคยเจอผีแต่เรื่องของเรื่องคือล่าสุดค่ะ
อ๋อ ล่าสุด
ล่าสุดจากการไปถ่ายทำหนังที่ต่างจังหวัดในสถานที่จริง เลยทำให้นี่คือประสบการณ์ผีครั้งแรกในชีวิตเขาเลย
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ขับกลับมาหานางเอก แล้วจะวิ่งไปบนบ้านก็คือบ้านหลังเนี้ย จะเป็นบ้านเก่าเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันไม่มีไฟอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการให้มันมืดใช่ไหมครับผมก็วิ่งขึ้นไปต้องวิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะหลบเฟรม
อือฮึ
วิ่งเข้าไปในบ้าน
ค่ะ
ก็วิ่งเข้าไปหลบปุ๊บผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหายใจ มันเสียงเหมือนถอนหายใจครับ
อือฮะ
ฟืดสองทีฟืดฟืดฟืด
อือฮึ
ผมไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าผมคิดว่าพี่คนที่ทำเสียงครับอยู่ข้างในพอคัดปุ๊บพอลงมา ผมก็เห็นพี่เขาอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
ผมก็เลยพูดว่าเฮ้ยพี่เมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนถอนหายใจอยู่ข้างบนบ้านบอกว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
อืม ก็คือเป็นคนเดียว
ใช่
ไม่มีใครอยู่บนนั้น
ใช่ครับยังถอนหายใจสองครั้งครับแบบใกล้ๆหูเลย
อืม
ประมาณนี้ครับเสียงแบบมันมาในแบบเข้ามาในหูสองครั้ง
แล้วบุ๋มก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้กำกับผลปรากฏว่าผู้กำกับเพิ่งมารู้ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้าน เหมือนพ่อหมอ ที่ทำพิธีเกี่ยวกับเหมือนกับ เหมือนปอบสมัยก่อนน่ะ
เป็นเหมือนพิธีกรรมของ
ที่เป็นพิธีกรรมของคนพื้นบ้านที่นั่นเลยอะค่ะแล้วก็พ่อหมอเสียชีวิตไปแล้วด้วยแล้วนั่นคือบ้านจริงสถานที่จริงที่แบบบังเอิญไปเจอ
ชาว ใช่ ครับ